แสงสีอ่ะ ปั๊ม
น้องตะวันปั่นยิ้ม ค่ะน้องตะวันจะมาเล่น finger แบบมือสองมือเนี่ยค่ะ ปั๊ม
ปั๊มนะ
ปั๊ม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 มีเงาด้วยค่ะมีเงาด้วยค่ะ สีขาวก็เลยเป็นเงา ก็ทำ เดี๋ยวเราจะวาดตรงนี้ ปิ้ง
ว้า
ต่อไปก็จะชึบชึบ นี่นะ จากกะที่ ที่กระแดง
แดงแดง
อู้จะเหมือนเหมือนก้อนหินเลย
ขอชมไหมแม่นี้ สีเหลือง
เขียวอ่อน ตรงนี้นิดนึง
หันมา ว้า
เมื่อกี้เหมือนก้อนหิน
ว ว้าว
ก้อนหินก้อนหิน ก้อนหินอยู่ไหน
ไปโชว์สิ
เสร็จแล้ว
ปิ้ง ปึ๊บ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 
ฟังหน้าเลย
ฮะบังหน้าตัวเอง แสงสีอ่ะ
Finger where are you?
ปั๊ม
ปั๊ม ปั๊มสีเขียวแห้ง
ปั๊มลง
ปั๊ม เอาใหม่
ปั๊ม หนึ่งสองสาม
ตา
ว้า
กระดาษขึ้นพอดีต่อไปก็
ว
ทำ
ผสมสีนะคะ
ให้เหมือนจะจะ
ปึ้ง
กันลืม ให้เป็น
ว้าวเรนโบว์ สีรุ้งเลย
แล้วก็เป็นเรนโบว์สีดำ เลยจะไม่เหมือน finger นะ ดูสีด้วยเนี่ย
ยกเลย
จึง คราวนี้ก็ อุ้ยเอียงพอดีเลยค่ะ แดง เอาสี คิดออกแล้วค่ะสีเหลืองค่ะ
เริ่มนะ
ต่อไป นิ้วไหนก็ได้ใช่ปะ
ค่ะ
นิ้วโป้ง สี เขียว สีเขียวเว้ย เดี๋ยวถ้านิ้วก้อยนิ้วก้อยก็จะเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาชม อู้สีเขียว สีเขียวอ่อนแบบปืดด้วย ยาวมากไหม
ยาวมาก
สีส้มภาษาอังกฤษว่า orange สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow
โอ้โห
สีส้มเหมือนสีแดงเลย
สีแดงหรือสีแดง
สีส้มแต่ว่ามันเหมือนสีแดงมาก โอ้ my god สีม่วงภาษาอังกฤษว่า purple
โอ้โห
จุ้ง จะดับ จะดับ จะดับพอจะพอ
คนต่อไป
เด็กไทยคนต่อไป finger blue ไลบูไลบู
ไปสี
ฟ้าภาษาอังกฤษว่า light blue แซว แดม ตั้งใจระบบเลเวลสิบร้อย
ตั้งใจเลเวลสิบเลยนะคะ
เอาเสร็จแล้วเสร็จเร็วแล้ว
เสร็จเลยแล้ว
เสร็จเร็วมาก
เก่งจัง
สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow
เยโร่
สีเขียวภาษาอังกฤษว่า green สีส้มภาษาอังกฤษว่า orange สีม่วงภาษาอังกฤษว่า purple สีฟ้าภาษาอังกฤษว่า light blue
ว้าว ปิ้ง
ดำ ดำพอดี
ดำมาดีเลย
รู้ไหม
ว่า
แต่ถ้าสีเหลืองสีเขียวมาไปอย่างนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นสีสองสี
ค่ะ
แล้วก็พอไปล้างมือก็จะเป็นสีเขียวก็จะเป็นน้ำเขียว แต่ตอนนี้ รวมกันเร็ว
รวมกันแล้วอ่ะฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของน้องตะวันด้วยนะคะถ้าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของน้องตะวันด้วยนะคะบ๊ายบาย แบ๊ Yellow yellow green red purple blue
เป็นมือแสงสี
Finger where are you?
ปั๊ม